ไม่ข่าวมาตะ้านเลยวะไม่ข่ามาตะพันละเออมาตามมะพัละอันนั้นใช่ไหมอันนี้โปรตีนถือว่าถือว่าเห็นได้ชัดเจนแหละทำนี่ความเงี้วนี่ก็ประมาณว่าสี่สิบปลายนะสี่สิบปลายเมตรสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกสู่การเดินทางเจ้าฮะนะวันนี้เราเดินทางมาที่ห่อยฝราาั่งเเมืองพัลลันไส้แขวงสวน,นทรีเมื่อเดินไปลายๆที่แล้วนี่ค่อยมานะ ค่อยมาคนหลายๆเต็เมมดแต่วันนี้ค่อยมาอีกนวะว่ามีอ่าพอออกไม่ออกจกคนและมีครูบายจากอกที่ข้อมไปเมือง่อน,น่นะเดี๋ยาทมาหอากขี่รถจักรยานมา <c oughs> จากอันเมืองพลนันไส้มากก็โอ้ไก่เติบไดปอันนี้พอในสงนั้นนี่ค่อยบีได้เนี่ยอ่าถ่ายให้รายละเอียดพอคนหลายในสงนั้นเลยหลายเต็มเลยทั้งพุ้นเป็นหอยฝาบาทนะทั้งพุนนะเดี๋ยวจะมวยเบิง้ง อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดแบบตั้งอยู่กลางด่านเลยตั้งอยู่กลางด่านแล้วคือคือมาเข้ามาเขาเจ้านอนตัวนี้ตลอดแรงตลอดสนเลยนะดี๋ยวเดิ๋ดี๋ยวังเห็นสีข้นอยู่นะเจ๋อเจ๋อเจ๋อเอ่สบายดีกี่ข้อกระเพอะให้เพออ๋อเฮ็ดเห็ดนะบ่เฮ็ดดอกไม้บ่ดอกไม้เออไม่ไม่ข่าวมาตะบ้านเร็ววะไม่ข่าวมาตะบ้านเร็ววะตะขาวมาตะพารานเออมาตะพาราน อืมข่อยกับมาแต่ฝาร่านคนละข่อยมานอนอยู่คเคยนี่นะแล้วมาแวะบ้างนี้อันไม่ข่าวมากมากไปจับอยู่นี่บ่บ่เอออันอันนั้นดิเชื่อันนั้นดิเชื่ออันคู่บ่าอันี่คู่ดิเชื่ออยู่เพิ่นอยู่เชื่อเชื่อโบ่มี่บ่เออเพิ่นอันเพิ่นมาในโซงอันน่ะอันเป็นเป็นบุญเป็นงานดิเชื่เนาะมีอันคือวามามาเบางแล้วไดมีโพอ็อกมาพักมาเศร้าด้วยเนาะอืมเศร้าอ๋อ ันน่ะแบบแบบอันเขาเจ้ามาหากินแล้วมาพักมาเศร้าน mm. ี่เนาะเออโดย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 เดี๋ยวยางเลาะลิงก็ได้เส่นเดียะได้กันลงไปแหละโดยโดยโดยอ่ะถือวันในธงอเทศกาลจะมีกูบ่ามาแล้วกัพอออกมาหลายนะแต่วันทรงนี้มีแต่ไม้ขาวอยู่อมาเฝ้าวัดเฝ้าบ้านเบ่งไปเบ่งห้องน้ำก่อนโอ้อันนี้เป็นอ่างทุกคนนี่นี่เป็นอ่างเก็บน้ำนะ เบืงเดอร์ในสงฆง์บุญนี่คนหลายเขาใส่ห้องน้ำใชเลอคนถามห้องน้ำพุ่นห้องน้ำนนเธ <c oughs> อว่าเพยงพ่อนะกบการที่ไปห้องฮับนักท่องเที่ยวที่มาในสงอันเดินซองนั้นนะเดินซองเพ่งประมาณน,น,นี้แหละเด้อันันห้องน้ำแต่นึงสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดห้องห้องน้ำได้ นำไปกุฏิเนี่เจ้าก็หินแหนี่ายเขาเก็บเอาท่านี้ก็ได้นะเด็กเพิ่งเบิ่งหอยฟ้าบาทก่อนเด็กหอยฟ้าบาททุกคนเด็กเดยวขออนุญาตเดยวขออนุญาตเดอันนี้ม็นหอยฟ้าบาท อันนี้แม่นหอยฝาบาทที่เพิ่นอ่ามาสักกะบูซาดิทั้งพุ้นนี่แม่นหอยนะคือหมายเขาว่าหยักไปพุ้นนะโปรตีนอยู่พุ้นนี่โปรตีนอยู่พุ้นและมีมีครบนะมีครบดิเด๊ดเด๊ดหย่างไปบ่นบ่นไปพี่ก่อนหยางบ่นพี่ก่อนเด้อเด้อขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อเด้อ อันนั้นนะแม่นอ่าอันนี้โปรตีนนี่ถือว่าถือว่าเห็นได้ชัดเจนละแล้วเพิ่นแล้วเอาอนะ่ะเอาอิดบล็อกนี่ม,มาม่ออ้อมไว้เลยนี่ถือว่าถือว่ายังสมบูรณ์นะถือว่าความกว้างนี่ประมาณว่างแปดสิบเซนนะความกว้างในความยาวประมาณว่างสองเมตรห้าสิบหรือว่าสองสองเมตรนะถือว่าซื้อว่าสองเมตรสามสิบนะจากพุนมหาพีนะ เือความความยาวความกว้างประมาณนี้นะเอาออกไปบัดเดี๋ยวนี้นนอ,อันนี้แม่นล้านทีขราเจ้าอ่ะนะมาบุญในทรงที่ข้ามาบุญในทรงนั้นนี่พี่น้องทางไทยก็ไม่ามาได้ทรงนั้นทรงนนหน้าหนาวก็เลยคนผ้าหลายนะทรงนั้นน,นนะวันนี้ค่อยมาอีกิ่น,นึงก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศแล้วนั่งเถิงนะ ลืมถามเพิ่นว่าอันบุญนะเดินเล้อวะถามก <c ười> อนลืมถามไม่ข่าวถามนึวกว่าบุญอันอันเดินไปเล้อวะเ,เ,เดินสองเพง่งเนาะทุกปีเนาะโดยโดยโดยบุญเดินสองเพง่งอ๋อคนเริเ่ม<อ>มาตั้งแต่หมื่นสิบเอ็ด อ๋อแมนแมนแมนบางคนก็นมาพักพ่อนมาพักผ่อนพวกพวกอ่านักธุรกิจบ่มามา,มาเอารถเอาล่างมามาลินม,มาพักพ่อนสองสิบสา่สิหน้าลงอ,อ้อ่ออ่อครอบเจอไปก่อนบ่ะนี่เขากลับไปพูดละด่านสินไสทำทำทบไปอนอนโดยไปนอนอยู่พุนเหมือนนี่นะน้ำไซนี่เอาน้ำมาเติมสารไหมคราวเอาเซี่ยพุนบ่ อ๋อน้ำนี่คือว่าแทนนี้บ่มีแล้วเนาะบ่มีบ่มีอันจู่บ่มีอันดูดมาแล้วน้ำนี่ต้องรำเลิงมาแตุ่นบ่เออคัดเพิ่นขึ้นมาเพิ่นมาจูบให้ก็ได้ใช่พ <c oughs> ิ่นบ่โอ้โดอยดอโดอยดอยดอยดยอันนี้แม่นน้ำที่เพิ่นตุ่นไนะว้นะชั่วโมงนี้นี่มีสามารถที่จะใส่น้ำได้ก็ถ้าว่าในช่งหน้าฝนนี่สามารถจะเก็บน้ำไว้คือไปในแทงนี่นะในแทงนี่นะนี่นี่ท่าปีหน้าเพลย์มาร์นะ เดินซองออาากไม่13คำนะถือว่ามาได้ถือว่าซองนั้นคืออากาศจะหนาวนะหมอกับกัรพี่ใช้ชีวิตอยู่ระนีนะ,<ม>ะโอเคเข้าไปบองที่เข้าพักพรก่อนเพราะว่าทำที่เขาจะพักพรอน,นี่ค่ะห่างจากนี้ประมาณดังสามสี่กิโลนะเ้าว่าตีไงสักห้ากิโลโอเคไปพบกันอยู่คุณบันนี่โอเคอ้ามาเลยมาเนีมเยมาเลยมาเลยโอเคจอดห้างก็ได้จอดห้างก็ได้ โอเคบาานี้ฮอดแล้วบาานีนอ้าวอ้าวเฮามามดกระโคกก็เลยบานนี้ของยของกินฮอกราเธอมาเต็มมาบางส่วนนะอ้าวจักสมอมงมาพี่นะอ้าวโอ้แหตาเฮามาคนละกลุ่มนะกลุ่มของน้องไส้กับมาอีรถแต่ตาเฮานะั้นสามไม่รู้ตาเฮากับหมารถวิบากนะมนื่อวานี้เฮาใส่นอนอยนู่นี่นี่เป็นทรรมเลยทุกคนเลยน,ะน,นี่เป็นปรทมเธอว่าในฝนตกนี่เฮามียานได้ นี่เามีทำอยู่นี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 ่ไปเบิ่งสำรวจทำคนแต่คนหนี่งบางนี้ทำนี่ความยาวนี่ก็ประมาณบ้างสี่ซี่ปลายนะสี่ซี่ปเมตรแต่ว่าความที่มันยืนออกมาเนี่ยประมาณบ้างซิฟเมตต์จากพูนออกมาเลยเป็นโพ่งเลยถือว่าเงยมหน้าฝนนี่ก็สามารถที่จะอยู่ได้เปิดน้ำนี่มันมีโทมเลยน้ำอะไรพุ่นน้ำ คือบ่สูงนะูนอืมทีในป่าทำพูนูนไหกว้างเลยแล้วก็ห้าพร้อมนลูกชายอยู่ปูนอะูอ้โมน่มืดแล้น้ำกะการทำมาฝนตกไม่อีนและน้ำมนยังมาแถนี้น้ำกินนี่ยังดีต่วันห่อนกินมานะ ถือบอกกวางเลยโอ้โอมงนี้นี่ยืนเอามานี่ประมาณบ้างสิสิบฝ่ายเมตรหรือสาวแมตรนะนี่ที่มันยืนเอามานะนี่เป็นตอนนี้นี่ถ้ายืนมาป,ปุ๊บแล้วแล้วที่จะน้ำจะไหลผ่าพี่เลยน้ำไหลผ่าพี่เลยดิด อ,อันนะั้นเพื่อเราว่าตั้งพ่นก็นมีน้ำไม่ได้นะนะพู้ทั้งพ่นก็นมีทําไม่ได้นะพูพ้ทำลงพูเลย,ยนี่น้ำอาบน้ำใสก็ถือว่าอยู่นี่นี่คักอยู่ได้อยู่เป็นโพ่งเข้าไปได้ทุกคนนะพูน้ำน้ำน้ำใสนี่นถือว่าน่าจะโอเคอยู่นะน้ำใสนะ เอถอะบาทเถอว่าทั้งผีนี่นยืนเอามานะนนออกี่หินยืนเอามาเือว่าน้ำนี่ห้ยนี่ถือว่าผ้ากลางวงนี้เลยนะผีได้ปนะู๊บคุณได้คุณนี่ผีผผได้ดิเถอว่าคนมาหาอยู่หอเกินนี่กะ มหาเทรนี่แหละทุกคนเด้อดิอันนี้ในความสูงนี่ทำมงนี่นี่จากหน้าดินประมาณว่างเมตห้าสิบโอ้โพุ่นยืนหอนพุ่นแล้วได้ถือว่าห้องมีสมาัตที่จะไปได้ในมงพุ่นน้ำปขี้ต่อมปะเนี่พุ่นได้พุ่นได้พุ่นโอ้โหแต่ถือว่าห้ากฝนนี่น้ำนี่เต็มเลยได้แถวนี้ทุกคนเด้อน้ำนี่มีสามารถที่จะ คือว่าแหละเหามีสมาธิที่จะลงได้นั่นคือน้ำมันไหลในท่งนั้นนะเต็มหมดเลยน้ำแถวนี้นี่อันนี้ยอดต้นแค่ต้นแค่นะนี่โอ้โเติบมาโอ้มีผลแน่ของกินเท่านั้นวันนี้นี่เอาตัวนี้มาน้ำนี่นี่ พอได้เธอผู้หันเธอฟังตัวนี้มาน้ำนี่วันนี้ก็เอาไกลตัวนี้มาพร้อมนี่ใกลนี้ก็เอามาเอามาลิ้นนะน้ำกินเราก็มาแต่บ้านนะเนื่องจากว่าแถวนี้มันแห้งแรงอ้าว อันนี้เครื่องยุ่งกินเท่านั้นวันนี้นะออมีผัวแน่โอ้ขักเนาะมีสี่ C หายแล้วเนาะพี่เหลือก,ก็เนาะโอ้นี่มีผักหญ้าคา,<ร>าไทยมีผล้รร้อย<ร>นี่เ<ร>ด้น,นี่น,นี่<ร>นี่นั่งพนะึ่งไหมนั่งนั่งตอ่ตอต่อน้งเว้นนี่อ่า บีนั uh, ่งมากนะเคยมากปะเอหิวข้าวหิวข้าวนั่งหิวข้าวแล้วบันนี้เาจะนอนกันวันนั้นนี่นี่อันนี้พร้อมนี่นี่โชซีนโชเพลินนี่นั่งให้พูกพี่เ่งยเพรลูกยิ่งไปมาป่านะนะข้นปาพม่าวันนี้ปะเก้าคนบอ โอ้ทุกคนไอ้โม้นเลยวันนี้ผ่าแม่มานำแต่บากสิ่งที่ยากก็คือน้ำใสน้ำใสนในมีอยู่น่เดียวหนึ่งนะตงประหยัดเอานะแต่ว่าน้ำกินเ่าเอามานำนะเอ้ามาเนี้มงน้ำใสททำมันอยู่นี่แล้วนี่ทีมเอยอยู่นี่โอ้เลยคุณคุณอยู่มงนั้นถือว่าสายโสนี้นี่พูดนะตกเสียคซอยแล้วนี่โยไสนี้ นถทำเลยตัวโอเคอยู่นะน้ำอา้าบน้ำทพเลก,ก็อยู่นี่โอเคอยู่แต่ว่า,าความสะอาดนี่กะก็คือเครือสะอาดอยู่แหละมันใ่มีพวกมากดมันหลายนะกินยิ้มวิ่งหลายนี่ตือบอกฝนตกรอบก้อนเนาะนี่นเนาะฝนตกรอบก้อนนั้นโอ้เสียงจิจันห้องจุแซวเด็กคักระนะ ถือว่าน้ำนี่ถือว่ายังใช้ได้นะน้ำเลืกแถวน,นี้นี่ถือว่าฝนตกรอบก้อนนะีก็น,น้ำมันก็ะไหลมากมานะอันนี้นะ่อันลูกขันข้าทั้งหมดได้ไหมบอดำดำอันนี้นี่ม่งนี่นะโหนี่คือหงงนี่ใครไม่มาโซงหน้าฝนนี่เขาก็มาลบนี่ได้นะได้บังโซ่ข่าว ไไน้ำนี่ขึ้นไหลทุคนเมุนขึ้นเลยบบอขึ้นมาบัดนี้ฮึบฮิบอืมอืมเ้ทุกคนเลยึบอ่อืมอ่า แรงทุนเลน้ำใสกามีจับกัดน้ำใสก็ได้าตบสสลายม่อาอตอ้โโ้โอโอ้โ้โอ้โอ้กอ้นอ้โอ้โอซ้โอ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 ้อ้้โออ้โโอู้อ้โอยู่้โโอ้โอ้โโอ้โอ้โโโโ หออแล้วทุกคนเหนปเอเอาไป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 ฮ้โฮ้ทุกเอาโอ้ยอึบเห็นบ่านักป่ะน่เอาอืมฮู้อะฮูเขยัเฮอพูดญิ่งกันห้ามกกรทบีมะมงกันนะอันนี้มะมงเลยมะมงมาสารีบูชิคอ ตามะหุ่งนี่ในปูในป่าือว่าโอเคนั่นพักเทมมาแต่งมือพักกะเมฆหุ่นเราทำทางนี่บออีกน้อยกับพักควดตำอันใส่ใกล้พร้อมนี่นำแลนเซลบอดกี่เข้าอ บางวิดีโอก็ร์มิซระบางวิดีโอก็ร์มิซระทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวนะือว่าห้างจากบ้านคือไก่เติบแต่ว่าเส้นทางกันมาเนี่ก็ไก่แย่เพอสะจมก้นนั่นมีไส้หลายนะมาวันนี้มากินข้าวทุกคนในบ้านเลยกินข้าวอนาเทงเทงกับใบซองใบซองเลยนะใบซองไม่ฉาบนะของกลับเทกาไหร่โอ้เจอกินง่ายแนวนะ คอมีห็นพักสลัดคือนอยูมันเดืห้าขี้่าากันมดเรือมีหินพักอือเบอร์มาอันนี้เลยโอเด้เสืกดำน้ำ้ำจิ้จางจางวะจางเสืออันนี้ต้อมันจางจุ่มเลยน้ คนไม่หลายคนหลายปะครับครับแม่พี่มันวันนี้อันกินห้านีนเต็มมากยังดีนึ่งจะหวานนึงอยู่พี่นี่การหากินค่อนข้างเสถียรมากแม่รีนะจิจจา เกิดเกิดเมันลายได้มันมันมีจะมอะกับกินข้าวบะนี้นะไก่นะเกลดขนอยู่นี่บ่บิ๊เลยนะบ่เนาะใบสามอย่างนี้เขาง่ายนะอือเหมืนาให้กิจกรรมชอบอ่ะการเดินทางข้านี้ ในโงนาแรงนี่กะมอกับสีไสสรถแบบนี้นะและ้วกะรถตอกๆขันไวได้ถือว่าสัมภารสมภำหนี่คือเอามาทุกอย่างเลยนะนน้ำกินนี่สามกระตุกแล้วก็น้ำก้อนนีกหลายเติบนะมีเปนอนแล้วกะเต็นทุงนอนแน่นะเพื่อบางที่นหนาวๆนะที่เขานอนนี่เป็นเครืด่านนดะ้ คือด่าน,นแล้วก็ตะพี่เป็นถ้ำสาเหตุที่เห่ามากนอนเคอะถ้ำก็คือยันฝุ่นตกอ้าเดี๋ยวเห่ากันสิเฮ็ดกินให้อยู่คำๆอีอันนี้คือกินข้าวเล่ที่สองบัตร้จักสิกินมาแล้วมีโคคนที่กินอยู่นะแล้วก็สี่รับสี่นอนกันน่องแท้ๆนี่แหละทุกคนเลยตัดกระสูนต่อแรงบัตน,นี้เห่านอนอยู่แถวนี้นะบัดน,นี้เลย นังนันนนิเลอร์น้งจนนงจนอ๋อทุ่มวันนี้นันั่งแถวแถวนี่นั่งงนี้นีวันนี้จะห้ากินั่งนี้นี่ผู้อูนี่นี่ก็ได้นี่นี่นี่นีนี่สบายเลยนี่น้ยาันนี้ิเลอร์ิเลอร์บนนอนนะิเลอร์นั่งห้องดูห้างิเลอร์ อ๋อต้อเ่นเลยสันนี้นะออาเส็ดอาอได้แล้ววันนี้ข้ามงดอีิเลยอ๋อนอนจุคนนี้เนี่ยวันนี้นะฮะสบายมากอืมติดวางลยนองนอนสามคนคือป่าเดยยาอืมักวันนี้นอนนอนติดกันนี่นี่ พักเลยเอ,อ้อาวฟ้าติดกับอ้าวได้มันยังมีชุดมองน,น,น,นี้นอนนี้นี่นอนนี้เลยคับฮับลมอยู่นี่เลยนะนี่ฟ้าเปิดมาหนี่มีเดินมีดาวพ <c oughs> ักเลย <c oughs> <c oughs> นี่ผ้าปูนอนพ <c oughs> ักเลยน,นี่ <c oughs> อ่าส้นยุ่งนะมีมีดอ่ะส้นยุ่งนี่มีแต่มันเฮามุ้งเห่าไม่ได้หรอก นี yeah. ่นี ed ed> at ่อ้าตุนี่กิ <h ums> <h ums> <t <t ่ชมอันนี้กับบันนี้กิ่ชมคืนบันนี้เนาะแสบเอวนี่นั่งนอกร้านนี่นะอ้าตุแล้วนอนไหวแถวนี้อย่าเปาดกว่ายุงเห่าเออยุงเห่าเนาะเดี่ยวคืนคักอะไรเนาะ มีโทรศัพท์พร้อมมีือมีอ็นมีผู้รอมเอาโงงาอะไรเออโยงาอาปิดปิดเสร็อดีนะอเลยหารแรงว้าวนี่หรแรงสัก้อนะนี่โอ้โหคักเลยวันนี่อ้าโอ,อ้คักอะไรเนาะเสือของเร่งนี่นอยียู่ตงไหงแล้วนอนได้แล้วนี้ักเลยวั้อ เามาปดสิมาปนนอนเลยโอเคทุกคนในวันนี้ที่ปดเปล่าตะมองปุ๊บแล้วก็เให้ยู่ให้กินนอนรับผักผ่อนกับสีเบลท่าให้เบิ่งตอนให้กินทุกคนเดี๋ยวเขาซ้ำกันเพราะว่าเข้ามาแล้วเขาให้กินเฮ้ยทุกคนเบิ่งแล้วนะการกินการยู่กันนอนตะห้องก็คืนนี้นี่เข้าสีห้างจะทำประมาณจากสิบแมตร์นะแน่ถ้าว่าฝนตกเขาก็ฮุบเขาทำเรียบร้อยเลยโมมีนะแต่ว่าเช้าเรื่ยว่าช่วงนี้ยามนี้ฝนมีตกฟ้าก็เปิดเปิดเอ้า โอเคทุกคนเลยตอนนี้กะอาการฮอนนะเลยพาทุกคนมากกันให่ๆเลยนึงผู้ที่นอนเต็นกับนอนฮอนนี่ <c oughs> โอเคนอนรับประคอกเลยก่อนทุกคนเลยบานนี้เห็กินให้อยู่ก่อนสบายพี่น้อง